หากพูดถึง MAC แล้วล่ะก็หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับแบรนด์เครื่องสำอางนี้อย่างแน่นอน อย่างลิปสติกของ MAC ก็ถือว่ามีคุณภาพมากๆ เพราะเนื้อ pigment แน่นให้สีชัดเจนเกลี่ยเพียงเล็กน้อยก็ติดทนให้สีเด่นชัดเลยทันทีอย่างสีตาอูเป้ก็จัดเป็นหนึ่งในสียอดนิยมให้ความส้มเล็กๆเข้ากับคนผิวแทนมากค่ะ ตรวจสอบผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องได้จากบทความด้านล่างนี้ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องปากแห้งหรือลอกจากการทาลิปสติก ขอแนะนำให้ลองใช้ลิปสติกของ Revlon เลยค่ะ โดยตัวลิปสติกสีนูดรุ่นนี้มีให้เลือกมากมายหลายเฉดสี อีกทั้งยังมีการผสมมอยเจอไรเซอร์เข้าไป ทำให้ปากชุ่มชื้นมากขึ้น แต่ไม่ทำให้ดูเยิ้มมากเกินไป พกพาไปใช้ได้ในทุกโอกาสเลยทีเดียว ตรวจสอบผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องได้จากบทความด้านล่างนี้ อีกหนึ่งรองพื้นเคาน์เตอร์แบรนด์ยอดนิยมของคนแต่งหน้าหลายคน กับ Lancome รุ่น Teint Idole Ultra Wear Foundation ที่มีเฉดให้เลือกหลากหลายและยังมีส่วนประกอบของเพอร์ไลท์และซิลิก้าช่วยดูดซับความมันส่วนเกินได้ดี ที่สำคัญคือกันน้ำกันเหงื่อและมีสารกันแดด SPF 15 มาให้ด้วยค่ะ ตรวจสอบผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องได้จากบทความด้านล่างนี้ สำหรับใครที่ชอบการแต่งตาหรือใช้อายแชโดว์ขอแนะนำ Urban Decay Naked Heart Eye Shadow Palette รุ่นนี้เลยค่ะ ตัว palette มีเฉดสีให้เลือกแต่งหน้ากันมากถึง 12 สี และมีทั้งลุค matte และ shimmer แต่งได้ในทุกรูปแบบ แต่งได้ในทุกรูปแบบ ทุกสไตล์เหมาะกับทุกสีผิวรวมถึงผิวแทนด้วยค่ะ ตรวจสอบผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องได้จากบทความด้านล่างนี้ เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีเฉพาะและพิเศษกว่าใครๆกับยาทาเล็บของ OPI รุ่นนี้เพราะมีคุณสมบัติช่วยคงสีบนเล็บไว้ได้ยาวนานถึง 11 วันแถมยังใช้งานได้ง่าย ไม่ต้องใช้เครื่องอบเล็บก็แห้งได้รวดเร็ว สำหรับใครที่อยากได้สีสดหรือเข้มกว่านี้ ก็สามารถลองดูสีอื่นๆของแบรนด์ซึ่งมีให้เลือกมากมายเลยทีเดียวค่ะ ตรวจสอบผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องได้จากบทความด้านล่างนี้
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด